หากคุณคิดว่าการเรียนในโรงเรียน คือการเรียนในรูปแบบเดิมๆ ทำแต่สิ่งเดิมๆ เรียนแต่แบบเดิมๆ ถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณลืมมันไปได้เลยครับ เพราะที่โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระแห่งนี้ เราไม่ทำแบบนั้นแน่นอน โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระตั้งอยู่เลขที่ 138 หมู่ 2 ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 และอยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดน นักเรียนเป็นกลุ่มพหุวัฒนธรรม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่นี่เราจะให้คุณได้สัมผัสกับประสบการณ์จริง เพื่อให้เข้าถึงทุกองค์ประกอบของการเรียนรู้ โดยที่คุณสามารถเลือกเองได้ เลือกที่จะคิดก่อนทำ หรือทำก่อนคิดก็ได้ เลือกที่จะเรียนก่อนเล่น หรือเล่นในเวลาเรียนก็ไม่ผิด เลือกที่จะ take care
Excuse me, could you tell me how can I get the science lab?
Of course, the science lab is on the third floor. Please follow me.
หรือถูก take care บ้าง ก็น่ารักนะ เลือกที่จะเป็นไอน์สไตน์หรือไมน์สไตน์ก็ปังเวอร์ เลือกแบบคอวอยอก็แค่คำนวณ วิเคราะห์ และแยกแยะ เลือกที่จะติ่งก่อนมาเรียน
我爱你。
我也爱你，我们要这样一直在一起。
หรือเรียนแล้วเป็นติ่ง ก็จัดไป เลือกที่จะสร้างตัวตนจนเป็นอาชีพ ให้ดังปัวปังปุริเย่ เลือกที่จะร้อง เล่น เต้น รำ หรือจะทำพร้อมกันทั้งหมด ก็จึ้งมากแน่
ก็มาดิคะ
เลือกที่จะเปิดมุมมองแบบใหม่ หรือแบบสับก็ไปด้วยกันได้ เลือกที่จะฉายเดี่ยว หรือทีมเวิร์กก็win-win ทั้งคู่ เลือกเรียนรู้จากประสบการณ์เพื่อเติบโตไปพร้อมกัน ด้วยโอกาสที่ไร้ขีดจำกัด อยากเลือกแบบไหน คุณเลือกเองได้ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ